โอ้โห รีบวัดไปหน่อย ต้องส่งต้องส่งนิดนึง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รีบวัดไปหน่อยเมื่อกี้ วัดเร็วไปหน่อย
สู้นิด
หลบเรือก่อน อย่าซิ่งเหลือเกินลำนี้ โอ้โห
มันมันบังเสาแต่ผมเห็นมันขึ้นอยู่
เออ ใหญ่อยู่นะ
สามตุ้มแล้ว
สามตุ้มนะ
น้ำเถอะ ขอร้องอะโดดน้ำเถอะ ขอร้อง
สามตุ้มแล้ว หัวเรือสามตุ้มแล้วครับยังไม่ได้ตัวครับ
โดดน้ำเถอะขอร้อง
ไปแล้วสามตุ้มครับ อืมน่า
ละพอเวลามันอยู่หน้าเรื่อย เลื่อนมาเนี่ยไหลบังเสาพอดีเลย
ซึมละตัว <laughs> ซึมละที
อืม อยู่แล้ว หูยโดด อยู่แล้ว หูยโดดโอ้โหอะไรจะโดด อะไรมันจะโดดขนาดนั้นวะน่ะ ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน อย่าย้ำนะอย่าย้ำนะ ล้างอย่างเดียวอย่าย้ำ
เกี่ยวอ่ะพันแล้วโดดโอ้โห
โอ้ยแมงโดดชิบหายเลยตัวนี้ ต้องเข้าไปแน่ๆแล้วพันนี่แล้วอ่าอย่าอย่าอย่าล้างผ่อนผ่อนหน่อยผ่อนผ่อนหน่อยเออผ่อนผ่อนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีขาด
ล่างไว้ล่างไว้เดี๋ยวสะบัดเอง
เออให้สายตึงไว้ ให้สายตึงไว้แต่ว่า อย่าอย่าอย่าดึง ให้สายตึงอย่างเดียวอย่าอย่าให้สายหย่อน อ่ะน้อง
ฮะ ผมแกล้งผมไม่ตัดให้หรอก
เดี๋ยวผมดึง โดนดึงไงเดี๋ยวผมดึง
เอาเลยจับไปเลยเอาโซโล่เองเลยระดับโปโห
ใส่แหละปลา โอ้โหอยู่ข้างใต้หมดอ่ะโอ้มันโดดขามเหรอ
อืม ได้ไหม
ต้องเอานี่ นี่นี่นี่ นี่นี่เอาลอยงาไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมอยากขับ
เอาเลยเอาเนี่ยเอาเอา
ระวังปลายคันเด้อ ระวังปลายคันเด้อ ระวังปลายคัน เออได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ปลดสายเลยปลดสายเลย ปลดสายก่อน ใช่ตัวเดียวกับตัวแรกก็วะ
ตัวนี้ดูดนะ นี่มันกัดดูดดูดอ่ะ
เออตัวตัวนั้นดูกัดใหญ่กว่านี้นะ ไอ้นี่มันใส่ตั้มเลยอ่ะ
ดูนะกินเลยครับ
ตัว
สายมือมาสายแล้วนะ
ตัวแรกดูกัดใหญ่กว่านี้
โอ้โหโดดที่ผายเลยโดด
โดดยิบหายแล้วโดดข้ามเลยอ่ะข้ามซุ้มเลยอ่ะ
เอาเอาสายพันอยู่จากวางอีก
โดดข้ามซุ้มเลยอ่ะ
มาถึงแล้วมหาชัย
โอ้โหรอดสักทีครับ
ไอ้ยังมหาชัย้
โอ สนามชัย
ในสุดตุ้มที่สี่ก็เอาจนได้ครับ <laughs> สามตุ้มแรกพลาดครับตุ้มที่สี่เอาจนได้
เกือบได้โดดน้ำอ่ะ
เกือบได้โดดน้ำแล้วอีกตุ้มหนึ่งได้โดดน้ำแน่
เมียสาว
<laughs>
เมียสาว
อยู่นี้ก่อนก็ได้อยู่ออกออกข้างนอกเรือเยอะ ถ่ายลงถ่ายรูปก็ถ่ายในนี้แหละ ใช่ได้มุมมองแปลกๆ <laughs>